สแกนข่าวร้อนสกัดข่าวลวงล้วงลึกความจริง สวัสดีครับผมนวัสกรสอนสนะกับรายการสแกนข่าวร้อนครับ ผู้ชมครับเรื่องร้อนๆตอนนี้นะครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของการเข้ามาช่วยแก้หนี้นอกระบบของทางภาครัฐนะครับ โดยปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้ออกมาเผยผลการลงทะเบียนหนี้นอกระบบซึ่งเข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 ของการเปิดรับลงทะเบียน ปรากฏว่ามีมูลหนี้รวมทั้งประเทศนะครับสูงถึง 4.36 พันล้านบาทครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยลงทะเบียนแล้วกว่า 80,000 รายนะครับ โดยเรื่องนี้นะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้เน้นย้ำเดินหน้าบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับในการกำจัดการค้าทาสยุคใหม่เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแล้วก็สร้างรอยยิ้มคืนอิสรภาพให้กับพี่น้องประชาชนตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งผลการดำเนินการจะเป็นอย่างไรเราจะไปสแกนข่าวร้อนเรื่องนี้พร้อมกันนะครับคุณผู้ชมครับ โดยต้องบอกว่ามีพื้นที่หรือว่ามีจังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนมากที่สุด 5 ลำดับแรกนะครับเอาข้อมูลมาให้ดูกันมีดังนี้ครับ อันดับที่1นะครับอันนี้ครับกรุงเทพมหานครนะครับต้องบอกว่ายังครองแชมป์มากที่สุดนะครับซึ่งจำนวนของผู้ลงทะเบียนนะครับจำนวนของเจ้าหนี้แล้วก็มูลหนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะดูตัวเลขตามนี้ได้เลยนะครับอันนี้คืออันดับที่1อันดับที่2ครับลงไปทางใต้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอันดับที่3จังหวัดสงขลาทางใต้เช่นเดียวกันอันดับที่4ครับขึ้นไปทางอีสานครับนครราชสีมานะครับแล้วก็อันดับที่5ก็ยังเป็นภาคอีสานที่ขอนแก่นนั่นเองนะครับอันนี้คือจังหวัดที่มีคนลงทะเบียนมากที่สุดทีนี้ดูข้อมูลการลงทะเบียนมากที่สุดแล้วเรามาดูข้อมูลจังหวัดที่มีการลงทะเบียนน้อยที่สุดกันบ้างนะครับ5ลำดับแรก ลำดับที่1ครับทางเหนือครับแม่ฮ่องสอนนะครับส่วนผู้ลงทะเบียนเจ้าหนี้แล้วก็มูลหนี้ก็สามารถดูได้ตามจอนี้เลยนะครับลำดับที่2ลงไปทางใต้ครับที่จังหวัดระนองนะครับ169รายลำดับที่3ครับสมุทรสงครามลำดับที่4อยู่ที่จังหวัดตราดแล้วก็ลำดับที่5ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ โดยในเรื่องนี้นายเศรษฐาทวีสินท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ได้มีการมอบนโยบายในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งต้องบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับให้กับผู้บังคับการตำรวจท่านนายอำเภอผู้กำกับการสถานีตำรวจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะครับโดยเน้นย้ำว่า ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยทุกคนในฐานะเป็นข้าราชการฝ่ายปกครอง ผู้ที่จะทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข บอกว่าให้ประสานงานการทำงานแบบบูรณาการนะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในฐานะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับให้มีอิสรภาพต่อชีวิต สร้างขวัญสร้างกำลังใจ แล้วก็ช่วยให้พี่น้องประชาชนนั้นเป็นอิสระหลุดพ้นพันธนาการจากการเป็นหนี้นอกระบบนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในระดับพื้นที่ทางกระทรวงมหาดไทยก็เน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดให้ท่านนายอำเภอนะครับได้เป็นผู้นำการบูรณาการ มีการจัดตั้งทีมบำบัดทุกข์บำรุงสุขในทุกระดับนะครับบูรณาการเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งระดับกองบังคับการ แล้วก็กองกำกับการในการช่วยกันเป็นกระบอกเสียง ช่วยกันสื่อสารในทุกช่องทางการสื่อสารในพื้นที่ เพื่อเชื้อเชิญครับให้พี่น้องประชาชนที่มีความเดือดร้อนเนี่ยเข้ามาลงทะเบียนให้มากที่สุดนะครับรวมทั้งมีการดำเนินการด้านโต๊ะข่าวเพื่อสืบหาข่าวป้องกันแล้วก็ปราบปราม ดูแลสวัสดิภาพของประชาชนจากการถูกทวงหนี้จากแก๊งหมวกกันน็อกนะหรือว่าพวกเว็บไซต์ให้กู้ยืมออนไลน์ หรือว่าเจ้าหนี้นอกระบบในรูปแบบอื่น ๆด้วยนะครับ แล้วก็มีการเตรียมเข้าสู่การที่จะเชิญเจ้าหนี้ เชิญลูกหนี้เข้ามาพูดคุยมาเจรจาประนอมหนี้มาไกล่เกลี่ยกันนะครับ ด้วยทางออกอย่างสันติวิธีแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายด้วย เพื่อทำให้การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบที่ถือว่าเป็นการค้าทาสยุคใหม่นะครับได้หมดไปแบบถาวรนะครับ พี่น้องประชาชนจะได้พ้นจากความทุกข์ มีความปลอดภัยในชีวิตในทรัพย์สิน รวมทั้งญาติลูกหลานก็จะได้ปลดจากพันธนาการหนี้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดนั่นเอง อันถือว่าเป็นการ change for good นะครับที่ success ก็คือมีการสร้างรอยยิ้มคืนอิสรภาพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ โดยทางกระทรวงมหาดไทยยังคงเปิดรับลงทะเบียนพี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาของหนี้นอกระบบนะครับ ทั้งทางออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอขนาดนี้เลยนะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวก walk in หรือว่าเดินไปก็ได้นะครับ ที่ว่าการอำเภอหรือว่าสำนักงานเขตทั่วประเทศเลยนะครับ โดยสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรม โทร 1567 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หรือใกล้ตัวกว่านั้นผู้ชมไปบอกกำนันบอกผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้นำในชุมชนได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ และทั้งหมดนี้ครับคือสแกนข่าวร้อนในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ชื่อว่า News NBT 2 HD นะครับ หรือท่าน search ไปเลยสแกนข่าวร้อนแล้วก็คลิกลิงก์ต่อไปได้เลย แล้วกลับมาพบกับสแกนข่าวร้อนได้ใหม่ทุกวันหลังข่าวภาคค่ำแบบนี้ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ